มาสค์ไรเดอร์ Zeztz ตอนนี้ก็ฉายไป 7 ตอนแล้ว และในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูกันนะครับว่าผมรู้สึกยังไงบ้าง หลังจากที่ดูไป 7 ตอนแล้วทำไมต้อง 7 ตอนก็ง่ายๆครับ เซตเป็นไรเดอร์คนที่ 7 ของยุคเรวะ ก็เลยอยากจะทำให้แบบคลิปมันดูพิเศษขึ้น แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากเลย ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปชมกันเลย แต่จะว่าไงดีล่ะ ผมก็พูดความรู้สึกหลังดูตอนแรกไปแล้วนี่ ช่างเหอะ นับรวมตอน 2 กับตอน 3 ไปด้วยเลยแล้วกัน โดยตอน 1 2 3 เนี่ย มันเหมือนเป็นการเกริ่นนำเราก่อนนะว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆของเซตมันจะเป็นยังไง บอกเลยว่าส่วนตัวแล้วคิดว่า 3 ตอนเนี่ย ใช้เวลาเกริ่นนำเยอะไปพอสมควรนะ ถามว่ามันเสียเวลาไหมก็ตามตรงนะ ก็เสียเวลาแหละ แต่ถ้ามันไม่เล่าเยอะขนาดเนี้ยเราก็อาจจะรู้อะไรบางอย่างไม่ชัดเจนก็ได้ อย่างคำถามที่ว่าถ้าไนท์แมร์ทำให้ฝันร้ายเป็นจริงได้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็รู้แล้วได้เห็นแล้วว่าผลกระทบมันร้ายแรงแค่ไหน แล้วก็คำถามที่ว่าพระเอกสามารถแปลงร่างในชีวิตจริงได้ไหม ก็เห็นแล้วนะว่าแปลงร่างได้ ที่เรารู้แบบชัดเจนแล้วก็คือ 2 อย่างนี้แหละ ถ้ามันมีอย่างอื่นที่ผมลืมไปก็มาเป็นเสริมกันได้ครับ ก็อย่างที่เห็นแหละ ใช้เวลาเล่า 3 ตอน แต่เราเข้าใจหลายๆอย่างมันก็โอเคแหละ แต่ถ้าใช้เวลาเล่า 3 ตอนแล้วมันไม่โอเค ผมว่ามีคนด่า แต่ก็ตามที่เห็นครับ ออกมาดีมากเลย การดำเนินเรื่องก็สนุกด้วยทำให้เรารู้เลยว่าตอนต่อไปอ่ะ มันจะออกมาเป็นยังไง น่าลุ้นนะ ต่อมาในตอนที่ 4-5 ก็เป็นการเริ่มทำภารกิจแบบจริงๆจังๆของบาคูกันแล้ว จริงๆ มันก็ทำภารกิจมานานแล้วนะ แค่ภารกิจไนท์แมร์มันเพิ่งไม่นานมานี้เองอะซึ่งในตอนเนี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจคอนเซปต์เกี่ยวกับความฝันมากขึ้น ประโยคที่ว่าในความฝันอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เลยครับในซีรีส์เรื่องเนี้ยคือแบบเราคิดอย่างหนึ่งแม่งพลิกไปเป็นอีกแบบหนึ่งคือแบบพลิกไปพลิกมาแบบสนุกมากเลย คือเราเดาก็เดาไปเรื่อยอะแต่เดาถูกไหมก็คอยว่ากันอีกที อย่างตอนที่ 4 กับ 5 เนี่ย ตอนแรกคิดว่าเจ้าของฝันเป็นเพื่อนเจ้าสาว แล้วก็พลิกมาเป็นว่าเจ้าของฝันก็คือตัวเจ้าสาวเองทำให้เราคิดกันเองว่าเจ้าสาวอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะไม่อยากแต่งงาน งานแต่งเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้น แล้วก็มาเฉลยแบบคาดไม่ถึงว่าเจ้าสาวอ่ะแค่กลัวความสูงไม่อยากไปฮันนีมูนต่างประเทศ เพราะกลัวเครื่องบินตกก็อย่างที่บอกไปครับ ความฝันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ และความฝันเป็นสิ่งที่อยู่ใต้จิตสำนึกของเราไงอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดมันอาจจะเกิดในความฝันก็ได้ นี่แหละครับ ความสนุกของ มาสค์ไรเดอร์ Zeztz แหละ ก็คือความฝันที่มันคาดเดาไม่ได้นี่แหละ แล้วเพื่อนเจ้าสาวนะ ที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กอ่ะ ในฝันนี่คือดูตัวร้ายมากเลย แต่ในชีวิตจริงแม่งคนดีจ๋าเลยครับ มึงฝันให้เพื่อนมึงเป็นตัวร้ายอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย กูถามจริง ต่อมาตอนที่ 6 กับ 7 อันนี้ก็พลิกไปพลิกมาเหมือนกันเลย แล้ว 2 ตอนเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักสำหรับผมเลยนะ ไม่เหมือนกับตอนอื่นๆที่เหมือนเป็นตอนรายตอนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป โดย 2 ตอนเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับตัวของเนมุที่เป็นนางเอกประจำซีรีส์เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะเนมุใช่นางเอกประจำซีรีส์ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใครรู้ก็ช่วยเป็นบอกด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ที่แน่ๆเนมุเป็นตัวละครหลักประจำซีรีส์แล้วตอนไหนที่มันมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวละครหลัก ผมก็นับว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักด้วยแล้วกัน โดยฝันในรอบเนี้ยคือการช่วยตัวของเจ้าของฝันออกจากคุก แล้วก็มาเฉลยอีกทีว่าตัวคุกที่ขังเจ้าของฝันไว้อะก็คือไนท์แมร์ไนท์แมร์เป็นเหมือนกับคุกขนาดใหญ่ ก็เข้าใจคิดดีนะ เพราะในฝันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แล้วไนท์แมร์อ่ะก็ไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างตัวเท่ามนุษย์ก็ได้ อาจจะมีตัวแบบตัวขนาดใหญ่ ตัวเล็กนิดเดียว คือใส่ไอเดียได้แบบไม่จบไม่สิ้นเลยอ่ะสำหรับไนท์แมร์ และไนท์แมร์ที่มันเฉลยว่าเป็นไนท์แมร์ขนาดใหญ่ในตอนเนี้ยแม่งก็หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวใช้ได้เลย สมชื่อไนท์แมร์จริงๆ หน้าตาแบบให้เลยอ่ะ หน้าตาดูแล้วเอาไปเก็บเป็นฝันร้ายแน่นอนอ่ะ แล้วในตอนที่ 6 กับ 7 เนี่ยก็เฉลยตัวของเนมุมาเยอะพอสมควรเลย แม่งพีคมาก ช็อกมาก คือจริงๆแล้ว ตัวของเนมุได้ประสบอุบัติเหตุเมื่อ 4 ปีก่อน จนอยู่ในสภาพเจ้าหญิงนิทรานอนไม่ได้สติ อาการโคม่านอนอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนแรกก็คิดว่ามันมีแค่นี้ แต่แม่งมาพลิกอีกทีนึงตรงที่ว่า วันหนึ่งจู่ๆตัวของเนมุที่ควรจะนอนอาการโคม่าอยู่ก็ได้หายตัวไป คือหายตัวไปแบบดื้อๆเลยอะสถานะตอนนี้คือไม่ใช่แค่เจ้าหญิงนิทราและเป็นสถานะหายสาบสูญเลย แล้วตัวของเนมุในความฝันก็ไม่รู้ด้วยนะ ว่าร่างจริงตัวเองอยู่ไหนตอนนี้ แล้วพระเอกก็สัญญากับเนมุนะว่าจะหาร่างจริงของเนมุให้เจอ แล้วก็มาเฉลยทีหลังว่าตอนเนี้ยร่างของเนมุอยู่กับน็อกซ์แล้วไปอยู่กับน็อกซ์ได้ยังไง ยังไม่เฉลย ต้องรอลุ้นตอนต่อไป แต่ดูจากสถานที่ที่อยู่แล้วอะแม่งไม่เหมือนที่ปกติเลยอะจะเป็นห้องลับแบบในตู้เสื้อผ้าของบาคูหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกทีครับ และนี่ก็คือ 7 ตอนของ Mask Rider Zeztz ครับ ก็เห็นนะว่า 7 ตอนที่ผ่านมาเนี่ย แม่งดีทุกตอนเลย สนุกมาก ก็หวังว่ามันจะสนุกต่อไปนานๆนะ ไม่ใช่มาแผ่วลงเอาตอนแบบตอนท้ายอะไรเงี้ย ต่อมามาพูดถึงตัวละครกันบ้าง ก็ขอพูดแค่บางตัวแล้วกัน ไม่ขอพูดหมดนะ คนแรกพระเอกของเรากับโยโรสึบาคุถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆ ก็เป็นพระเอกสูตรสำเร็จครับ เป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความมุ่งมั่น แล้ว add ความโชคร้ายของเรนทาโร่เข้าไปคูณ 10 แล้วก็ใส่ความรั่วเข้าไปนิดหน่อย เรียบร้อยครับ character ของบาคุก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่นักแสดงเขาเล่นดีไง ก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวละครนี้ได้ไม่ยากเลย และเป็นพระเอกไรเดอร์ที่เวลาจะเท่แม่งจะเท่ไปไหนวะก็ไม่รู้ คือเท่จริง แต่ถ้าเทียบผมยังชอบพระเอกคนก่อนอย่างโชมะมากกว่าบาคุนะตอนนี้นะ ก็เซตมันเพิ่ง 7 ตอนเองนี่ ก็ต้องรอดูกันก่อน ว่าจะชอบมากกว่าโชมะหรือเปล่า ต่อมาโหอยากพูดมากเลย ลูกน้องไม่เท่าไหร่ แต่หัวหน้าสิครับ การกระทำแต่ละอย่างของแม่งนะ นี่มันโจรในคราบตำรวจชัดๆเลยอะแล้วก็นิสัยเหมือนคนที่แบบทำงานหนักจนไม่ได้พักมานานอะจนเพี้ยนไปแล้วอะมีแนวโน้มว่าจะเป็นตัวน่ารำคาญประจำซีรีส์นะเนี่ย ส่วนลูกน้องก็ยังโอเคอยู่นะ แบบคอยช่วยเหลืออยู่บ้าง แล้วก็คอยห้ามหัวหน้าด้วย ถึงจะห้ามไม่ได้เยอะก็เหอะ โดยรวมก็ถือว่าเป็นแก๊งตำรวจที่คอย support พระเอกได้ดีมาก แต่ขอให้ไม่น่ารำคาญในอนาคตแล้วกันนะ ต่อมาเนมุมีปมน่าสนใจมาก และมันคืออะไรก็ไปย้อนดูอีกทีหนึ่งนะ ส่วนซีโร่ก็ยังไม่เห็นอะไรมากนะ แต่หลายคนบอกว่าไว้ใจไม่ได้แล้วอะใจเย็นๆ มันยังไม่กี่ตอนรอดูไปก่อน นึกถึงปู่เดนเต้เอาไว้สิ ต่อมากับฉากต่อสู้ก็มีฉากต่อสู้ที่แบบทั้งเท่แล้วก็ดูดุดันกับแบบเน้นอลังการเน้น CG ซึ่งนะตอนเนี้ยมันเน้นหนักไปที่ความอลังการแล้วก็ CG ซะส่วนใหญ่ก็ธีมความฝันนี้นะ โดยเฉพาะร่างสีน้ำเงิน ฉากต่อสู้ CG เยอะมาก แล้วดูอลังการมากด้วย ฉากที่เห็นแบบชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นฉากต่อสู้บนเครื่องบินที่มันโต้เครื่องบินอะฉากนั่นแหละโอ้โหอลังการมากเลย CG เยอะสัตว์แล้วก็ไม่ลอยด้วยแอบเนียนอยู่นะ CG อะแม้มันจะไม่ได้เนียนกิ๊บแต่มันก็ไม่ได้ลอยจนน่าเกลียดอะก็ใช้ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวม 7 ตอนก็ถือว่าสนุกใช้ได้ แม้มันจะไม่เน้นสืบสวนสอบสวนขนาดนั้นน่ะ คือมีแหละแต่น้อย มันเหมือนกับเน้นความพลิกไปพลิกมาของความฝันมากกว่า เน้นความคาดเดาไม่ได้ของเนื้อเรื่องอะที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะ แต่ถ้าเยอะไปมันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคสำหรับผม ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าตัวซีรีส์ Masked Rider Zeztz จะเป็นยังไงต่อในอนาคต แล้วคิดเห็นยังไงกับ 7 ตอนนี้ก็สามารถเป็นมาได้เลยครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบหรือยังไง และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ